Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วเนาะก็จะเป็นดวงของวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า เมษายน ก็สัปดาห์นี้เนี่ยมีข่าวดีนะคะว่าไม่มีดาวย้ายค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องราวแบบเดิมๆคล้ายกับสัปดาห์ก่อน แต่ว่ามันมีการพัฒนาขึ้นมาเนาะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพิมพ์พูดไปว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีวันพิเศษวันนึงนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับวันที่ตั้งดวงเมืองนะคะของประเทศก็คือเป็นวันเกิดของประเทศเรานะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเข้าสู่วันเกิดเนี่ยดวงของเราหรือว่าดวงของใครก็ตามเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนาะเขาก็จะมีดาวอังคารเป็นกาลกินีค่ะดวงเมืองของเราเนี่ยเป็นลัคนาราศีเมษนะคะ ซึ่งลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร ทีนี้ปีที่แล้วที่มันเป็นกาลกินีขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เมืองของเราเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วน มีเรื่องนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ เรื่องเกี่ยวกับตำรวจอะไรเนี่ยก็อยู่ในหมวดของดาวอังคารเหมือนกัน การมีม็อบเนี่ยมันก็มากับดาวอังคารนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้การหัวร้อนการที่ประชาชนรู้สึกไม่พอใจเนี่ยมันมาหมดเลยกับดาวอังคารที่มันเป็นกาลกินี โดยดาวอังคารเนี่ยจะเป็นกาลกินีทุกสิบปีนะคะ ถ้าย้อนกลับไปประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พอดีเลย หลายคนก็จะรู้เนาะว่าปี สองห้าห้าสาม เนี่ยมันก็เกิดม็อบเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันก็ครบรอบปีที่แล้วอ่ะมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างตั้งแต่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ดาวเปลี่ยนยุคเนาะที่ทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายเนี่ยมาเจอกันนะคะ โดยที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเขาจะเจอกันประมาณ ยี่สิบ ปีครั้งเนาะแต่ว่าในตำแหน่งของปีที่แล้วเนี่ยต้องใช้เวลาถึง หกสิบ ปีเลยถึงจะกลับมาเจอกันตรงนี้นะคะ อันนี้คือเช็คข้อแรกนะคะ ข้อที่สองค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยดาวพฤหัสมันจะมีจังหวะบางจังหวะที่เขาเดินเข้าไปที่ราศีมังกรเนาะราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ดาวพฤหัสไปอยู่แล้วไม่ดีอะค่ะ ทุกครั้งที่ดาวพฤหัสไปอยู่ที่ราศีมังกรน่ะจะพ้องกับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี ปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากเรื่องโควิดแล้วเศรษฐกิจเราก็ drop ตัวลงเนาะแล้วยังมาพ้องจองกับการที่ดาวอังคารเป็นกาลกินีอีกนะคะ ก็จะทำให้ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยก็คือไม่รู้จะพังเรื่องไหนอะคือพังไปทุกๆเรื่องนะคะทีนี้เนี่ยหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยความเป็นกาลกินีของดาวอังคารน่ะมันจะ drop ลงแล้ว เพราะว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ดาวพุธมาเป็นกาลกินี ทีนี้เราก็มาทบทวนกันว่าดาวพุธเขามีค่าเป็นอะไรบ้าง ดาวพุธเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องการสื่อสารนะคะ การคมนาคม พวกทีวีเอ่ยรายการข่าวเอ่ยเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในหมวดดาวพุธหมดเลยนะคะในแง่ของการเมืองเนี่ยดาวพุธก็จะแปลว่าคนหนุ่มสาวนะคะนักศึกษาหรือว่าคนจบใหม่คนรุ่นใหม่ไฟแรงอ่ะก็จะเป็นดาวพุธได้เนาะสำหรับปีที่ดาวพุธเป็นกาลกินีเนี่ยก็จะทำให้คนที่ทำงานในหมวดดาวพุธนะคะหรือว่าเป็นคนในหมวดดาวพุธเนี่ยเจอกับเรื่องไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับวงการข่าวเอ่ยหรือว่าทีวีเอ่ยที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ เรามองว่าหลังจากดาวพุธเป็นกาลกินีเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับวงการข่าวเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปอีกนะคะมันไม่เหมือนกับปีที่ผ่านๆมาที่มันเปลี่ยนไปนะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงคนละรูปแบบแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆวงการคมนาคมนะคะคำว่าคมนาคมเนี่ยมันเป็นไปได้ตั้งแต่เครื่องบินเอ่ยรถไฟเอ่ยหรือว่าทางด่วนเอ่ยรถไฟฟ้าเอ่ยแนวแนวเนี้ยอยู่ในกลุ่มเนี้ยนะคะก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะรวมถึงรถเมล์หรือว่าถนนหนทางเอ่ยมันก็ยังอยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะก็พวกธุรกิจที่เกี่ยวกับโลจิสติกเนาะการขนส่งมันก็อาจจะเกิดเหตุผิดพลาดมันอาจจะเกิดเหตุอะไรที่มันน่าปวดหัวได้ในปีนี้นะคะใครที่อยู่ในธุรกิจแบบนี้เนี่ยมอนิเตอร์กันหน่อยนึงว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนอกจากเรื่องที่พิมพ์พูดไปแล้วเนาะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคนที่จบในปีนี้พอดีเนี่ยพิมพ์มองว่าเฮ้ยอันนี้แหละที่มีปัญหามากที่สุดถ้าพูดกันจริงๆไม่ต้องพูดเรื่องดวงก็ได้เอาตามหลักการเลยอะเนาะปีนี้นะคะอัตราการว่างงานเอ่ยคนจบใหม่แล้วจะไม่ได้งานเอ่ยเนี่ยมันมีโอกาสเยอะอยู่แล้วแล้วมันมาพ้องกับปีที่ดาวพุธมันเป็นกาลกินีอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จบในปีนี้เนาะอาจจะต้องอดทนฝ่าฟันอุปสรรคกันไปนิดนึงนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับปีที่ดาวพุธเป็นกาลกินีนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันและสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยดวงเป็นยังไงก็มาฟังกันได้เลยค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ค่ะเรื่องการงานค่ะสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่าการงานยังไม่เชิงว่ามันแย่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่เชิงว่ามันจะดีนะคะสาเหตุมันมาจากดาวการงานของชาวราศีสิงห์คือดาวศุกร์เขากระพริบอยู่บนท้องฟ้าเขาไม่ได้ส่องสว่างแล้วก็ส่องแสงต่อเนื่องกันทำให้เวลาทำงานก็จะรู้สึกว่าติดติดดับดับแต่การติดติดดับดับเนี่ยมันไม่ได้มาจากชาวราศีสิงห์เองนะชาวราศีสิงห์เนี่ยตอนนี้คือมีไฟมากเลยนะแต่ว่าตัวงานเองอ่ะหรือแม้กระทั่งคนมาจ้างเขาติดติดดับดับพี่อยากได้งานน้องมากเลยพี่ชอบงานน้องมากเลยประมาณนี้นะเอางานมาให้เราทำเราส่งดับแรกไปอยู่ๆเงียบหายไปอ่ะเราไม่ confirm หรือไม่ feedback มาว่าเฮ้ยจะเอางานนี้อีกไหมหรือว่ายังไงนะคะทำให้เราทำตัวไม่ค่อยถูกพอเขาส่งกลับมาเราส่งกลับไปเขาก็เกิดอาการแบบนี้อีกนะคะ อยากให้รออีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวดาวศุกร์มันก็ย้ายแล้วล่ะพอเขาย้ายนะคะมันก็จะได้ความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าเราจะได้คุยอะไรเป็นเนื้อหาสาระมากขึ้นกว่าเดิมรออีกนิดแต่นอกเหนือจากเรื่องของงานที่มันติดติดดับดับเดี๋ยวมันอะไรก็ไม่รู้นะคะพิมพ์ฝากนิดนึงถึงพฤติกรรมของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ด้วยความที่ตอนนี้นะคะมันเป็นเดือนเมษาจนถึงเดือนพฤษภาดวงอาทิตย์มันจะอยู่ในตำแหน่งราศีเมษซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างดุที่สุดนะคะเอาง่ายๆเราก็มองออกไปข้างนอกนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าโหแดดแรงมากเลยใช่ไหมคะก็ประมาณนั้นแหละค่ะความร้อนแรงของชาวราศีสิงห์ทำให้เราอาจจะมีพฤติกรรมที่มันค่อนข้าง aggressive มากๆนะคะอาจจะหัวร้อนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเวลาพูดเนี่ยก็อาจจะกระโชกโฮกฮากอันนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้คนรอบตัวนี่รู้สึกรุ่มๆร้อนๆไปด้วยนะคะฝากเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเอาน้ำเย็นลูบหัวตัวเองไว้ต่อมาค่ะเรื่องการเงินนะคะการเงินสำหรับชาวราศีสิงห์รายจ่ายค่อนข้างมากนะคะโดยเฉพาะของใหญ่ๆที่เพิ่งซื้อไปในช่วงนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้านี้สมมุติว่าไม่ได้ผ่อนอะไรเลยแหละในช่วงนี้นะคะก็จะมีเหตุให้ต้องผ่อนหรือว่าจะต้องไปรับผิดชอบรายจ่ายใหญ่ๆนะคะที่จ่ายออกไปได้นะคะรายจ่ายพวกนั้นเนี่ยตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นะแต่มันเป็นก้อนเล็กๆหลายๆก้อนพอรวมกันหลายๆอันเฮ้ยใหญ่เหมือนกันว่ะเฮ้ยไม่เป็นรายจ่ายที่เยอะเหมือนกันว่ะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นพิมพ์ฝากหน่อยเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะระมัดระวังรายจ่ายเยอะขึ้นกว่าเดิมและถ้ามีเหตุจำเป็นนะคะค่อยจ่ายนะคะสำหรับความรักนะคะคนโสดเรามองว่ามีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจได้ในช่วงนี้นะคะถ้าไม่เจอช่วงนี้เนี่ยพิมพ์บอกได้เลยนะว่าเฮ้ยแล้วมันจะไปเจอช่วงไหนได้อีกวะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าไม่เจอเลยจริงๆมันยังมีจังหวะปลายปีอีกรอบนึงนะคะไม่ต้องกังวลไปแต่ถ้าเจอใครช่วงนี้ก็ขอให้คุยไว้เหอะคุยไว้ก่อนต่อมานะคะสำหรับคนมีแฟนเรามองว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นถ้ามีการทะเลาะกันอ่ะมันจะต้องทะเลาะกันมาหรือว่ามันจะต้องไม่ดีมาตั้งแต่ช่วงดาวพฤหัสย้ายหลายคนอาจจะพูดว่าอ้าวไหนบอกว่าดาวพฤหัสย้ายแล้วราศีสิงห์มันดีนี่คือจริงๆอย่างนี้ค่ะดาวพฤหัสเนี่ยมันมีค่าดีอยู่สำหรับชาวราศีสิงห์แต่ว่ามันก็จะมีค่าอื่นๆผสมไปด้วยนะคะที่ทำให้มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเช่นโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายงานมีหัวหน้าใหม่ใครใหม่ๆเข้ามาได้หรือว่าคนรักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นได้ท้องก็ได้นะเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแหละที่มันไม่ดีเกิดขึ้นแล้วนะคะหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มดีแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนกันถ้าทะเลาะเนี่ยมันก็ทะเลาะกันมาแล้วแหละในช่วงก่อนหน้านี้สำหรับคนราศีสิงห์นะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยต่อให้มันไม่มีเหตุทะเลาะแต่พฤติกรรมของชาวราศีสิงห์ที่พิมพ์พูดไปในเรื่องงานนะคะก็คือหยิ่งรู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยบอกบุญไม่ค่อยรับนะคะมันจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ถึงเราจะมั่นใจนะคะว่าหน้าบอกบุญไม่รับของเราเนี่ยมันสวยมากหรือว่ามันหน้าตาดีสุดๆนะคะแต่ว่ามันอาจจะสร้างบรรยากาศให้คนรอบข้างรวมถึงคนรักเนาะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค ถ้าสมมติเขามาทำอะไรให้เราไม่ถูกใจมากๆเนี่ยอาการหยิ่งในศักดิ์ศรีอ่ะมันจะมาเลยอ่ะแต่ก่อนมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าโดนแตะต้องเรื่องอีโก้หรือเรื่องศักดิ์ศรีขนาดนั้นนะคะแต่สำหรับช่วงนี้และสัปดาห์นี้เนี่ยมันไม่ได้จริงๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะคือมาอะไรกับเราเนี่ยไม่ได้เลยนะคะตวาดกลับพิมบอกเลยว่าอยากให้ใจเย็นค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็จบลงแล้วกับจังหวะที่ไม่ได้มีดาวย้ายแต่เรื่องราวยังคงพัฒนาไปนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ